สวัสดีครับ
ก็ติดตาม Apple Daily ประจำวันพุธที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ก็ในส่วนของถ้อยแถลงของประธานเฟดนะครับนางเจเน็ต เยเลนวันนี้ก็ทิศทางก็ยังเป็นทิศทางเดิมตอนที่ประชุมเฟดครั้งที่ผ่านมานะครับ ที่ระบุว่าอัตราดอกเบี้ยสหรัฐก็คงจะไม่รีบขึ้น น่าจะเป็นการค่อยๆขยับขึ้นมากกว่า ก็ทำให้ในส่วนของ แรงกดดันในส่วนของสินค้าโภคภัณฑ์สินค้าสินสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆเนี่ยวันนี้ก็เริ่มฟื้นตัวดีขึ้น ทิศทางค่าเงินดอลลาร์ก็อ่อนค่าลงนะครับ ก็ในส่วนของราคาน้ำมันเนี่ยวันนี้ก็ปรับตัวลดลงแรงนิดหนึ่งลงไป สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็หลังจากที่ตัว เอ พี ไอ นะครับ ก็รายงานสต็อกน้ำมันดิบ สัปดาห์ที่ผ่านมาก็เพิ่มขึ้นมาอีก สองจุดหก ล้านบาร์เรล ส่วนวันนี้ก็รอรอดูตัวเลขของ อี ไอ เอ จริงๆว่าตัวเลขออกมานี่ เบื้องต้นก็คาดว่าน่าจะเพิ่มขึ้นอยู่ ระดับ สอง ล้านนะครับ บาร์เรล ก็ดูว่าตัวเลขมันจะออกมาเป็นลักษณะไหน แต่ภาพรวมๆเนี่ยราคาน้ำมันเช้านี้ที่เทรดอยู่ในตัว crude future ก็ฟื้นตัวบวกขึ้นมาประมาณ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตาม แนวโน้ม ทิศทางถ้อยแถลงที่เจเน็ต เยเลนพูดก็ทำให้ดอลลาร์มันอ่อนค่า ก็ทำให้แรงเก็งกำไรที่ยังอยู่ในสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆ แล้วก็ commodity เนี่ยมันฟื้นตัวดีขึ้น ก็เป็นภาพรวมๆของที่เกิดขึ้นวันนี้นะครับ ในส่วนของตลาดบ้านเราวันนี้เป็นไงบ้างครับ
เมื่อวานนี้นะคะก็ช่วงเช้าๆเนี่ยก็ทำ ดัชนีก็ทำตัวซึมๆนะคะแต่ยังไงก็ตามในช่วงบ่ายก็ยังมีแรงฟื้นกลับมาได้นะคะโดยท้ายตลาดปิดไว้ที่ สามจุด แปดสี่ จุดนะคะ ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง จุด มูลค่าการซื้อขายก็ยังไม่ได้มากที่ สามจุดห้าหก หมื่นล้านบาทนะคะ ก็ยังไงก็ตามจากการที่ช่วงบ่ายมีการแรงซื้อขึ้นมาช่วยให้ อาร์ เอส ไอ ดูดีขึ้นนิดนึง แล้วก็กระดกขึ้นเล็กน้อยนะคะ แต่ยังไงก็ตามวันนี้ก็คิดว่าดัชนีก็อาจจะมีการปรับตัวขึ้นบ้างนะคะ เพื่อรับข่าวประเด็นทางด้านเฟดนะคะที่ปรับไม่ได้รีบปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้น ก็คาดว่าน่าจะขึ้นไปทดสอบแถว หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้า จุดนะคะ ซึ่งเป็นแนวต้าน ก็แนะนำให้ขึ้นขายลงซื้อไปก่อนนะคะ จนกว่ามันจะไปยืนบน หนึ่งพันสี่ร้อย จุดได้อย่างมั่นคงนะคะ โดยมีแนวรับที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า ถึง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ จุดเป็นแนวรับนะคะ Sector Update นะคะ ก็เมื่อวานนี้นะคะ ในช่วงบ่ายมีแรงซื้อกลับในหุ้น Big Cap เข้ามานะคะ ทำให้ให้บรรยากาศก็เริ่มดูดีขึ้นนิดหนึ่งนะคะ โดยกลุ่มแบงก์ อสังหา แล้วก็อาหาร แล้วก็สายการบินนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยก็แนะนำหุ้นกลุ่มรับเหมาก่อสร้างไปนะคะ ก็คือพวก สเต็ก ไอ ที ดี ซี เค ยู Mix Cisco Pylon นะคะ ประเด็นครม.อนุมัติลงทุนโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูและสายสีเหลืองพร้อมประมูลภายในเดือนมิถุนายน ก็น่าจะเข้ามารับในข่าวดีตรงนี้นะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องพูดถึงหุ้นตัวหนึ่งเลย ซึ่งมันมันมีพาดข่าวหน้าหนึ่งเกือบจะทุกทุกหนังสือพิมพ์ก็คือตัว แอล เอช Bank นะคะ ในกรณีที่มีพันธมิตรนะคะ ตัว ซี ที บี ซี Bank นะคะ จะเข้ามาเป็นพันธมิตรนะคะ ก็เข้าซื้อหุ้น อันนี้เป็นเพิ่มทุนแบบ พี พี นะคะ Private Placement นะคะ ก็คือ อยู่ที่ถ้าเกิดเขาเข้ามาซื้อเนี่ยก็จะอยู่ที่สัดส่วน สามสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของหุ้น แอล เอช Bank ทั้งหมดถ้าออกแล้วนะคะ ด้วยราคาที่ สองจุดสองศูนย์ บาทนะคะ ซึ่งเป็นราคาที่สูงกว่าราคาตลาดปัจจุบันที่ สองจุดศูนย์สอง บาท ก็ถือว่าเป็นการ พี พี ที่ค่อนข้างจะดีนะคะ เพราะว่าไม่ได้ต่ำกว่าราคาในตลาดนะคะ ก็คาดว่าจะแล้วเสร็จในไตรมาสที่ไตรมาสสามนี้นะคะ ก็ส่งผลว่ามันทั้งดีแล้วก็ทางบวกทางลบยังไงนะคะ ก็คือทางดีนี่คือก็ทำให้เงินทุนกองทุนของเขาแข็งแกร่งขึ้นเป็น สามจุดสอง หมื่นล้านบาทนะคะ เทียร์วันก็เพิ่มขึ้นจาก สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาเป็น ยี่สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ มันจะเสริมความแข็งแกร่งในระยะยาวในการขยายสินเชื่อในอนาคต และเสริมความแข็งแกร่งด้าน Private Wealth Digital Banking กับ Trade Finance เพราะว่า แบงก์ตัวใหม่ที่ชื่อ ซี ที บี ซี เนี่ยเป็นแบงก์ไต้หวันที่มีเครือข่ายใน สิบสี่ ประเทศนะคะทั่วโลก แล้วก็เขาก็ใหญ่เป็น top top ของประเทศไต้หวันนะ มี credit rating ก็ใกล้เคียงกับ แอล เอช Bank ก็เป็นคู่ที่พอจะ match กันดีนะคะ แต่ว่าจากการเพิ่มทุนมันก็ส่งเอฟเฟกต์เหมือนกันนะคะ ในเรื่องของสัดส่วนการถือหุ้นของ แอล เอช กับ Hill House ก่อนนะคะ ก็จะลดลงจาก สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ กับ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะลดลงมาที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ และก็ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ อีกอย่างนึงก็อาจจะเกิด dilution effect กับผู้ถือหุ้นเดิมบ้างนะคะ เพราะว่าจำนวนหุ้นที่เพิ่มขึ้นอาจจะทำให้ อี พี เอส ลดลง แต่ยังไงก็ตามเราก็ต้องดูด้วยว่าผลที่การที่เขาเข้ามาเนี่ยมันช่วยเสริมให้ธุรกิจเขาขยายตัวกำไรเพิ่มขึ้นได้ยังไง โดยคาดว่านะวันนี้เนี่ยอาจจะมีการเข้าเก็งกำไรในหุ้นตัวนี้นะคะ แต่ว่า เราแนะนำให้ขายทำกำไรช่วงที่ถ้าเกิดว่ามันปรับตัวขึ้นมากนะคะ ก็ขายทำกำไรไปก่อน เราประเมินราคาผลกระทบ dilution effect เบื้องต้นอยู่ที่ สองจุดศูนย์แปด บาทนะคะ สองจุดศูนย์แปด จากปัจจุบัน สองจุดศูนย์สอง นะคะ ก็ถ้าเกิดขึ้นไปแล้วก็อาจจะขายทำกำไรบ้างนะ โดย โดย เราคำนวณราคานี้จากราคาหุ้น พี พี ที่ สองจุดสองศูนย์ บาท แล้วก็จำนวนหุ้นออกใหม่ที่ เจ็ดพัน ห้าร้อยสี่สิบห้า ล้านหุ้นค่ะ
ครับมาต่อกันที่ตัว Fast Trade นะครับ เราก็มาดูในส่วนของตัว แอล เอช Bank เป็นตัวแรกก่อนนะครับ ก็เมื่อวานนี้ครับทรงกราฟเนี่ยก็เริ่มกลับมาดูดีขึ้นนะครับ หลังจากที่มันขึ้นผ่านตัวเส้น สองร้อย วันขึ้นมาได้นะครับ ก็มีแรงหนุนจากปริมาณการซื้อขายเนี่ยที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ก็สอดคล้องกันนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ เราก็คาดว่าอาจจะมีจังหวะที่ให้ลุ้นเก็งกำไรกันได้ต่อนะครับ ก็มองแนวต้านระยะสั้นนะครับอยู่ที่ เก้าจุดสามศูนย์ ถึง เก้าจุดสี่ห้า บาทนะครับ ส่วนแนวรับอยู่ที่ แปดจุดเจ็ดห้า บาท แล้วก็มีจุด cut loss ที่ แปดจุดหกห้า บาทนะครับ ถัดมาคือตัว พี พี เอส นะครับ ก็ราคานะครับก็ลงมา สร้างฐานบริเวณเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นได้พอสักสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็ล่าสุดเนี่ยแท่งเทียนก็ดีดขึ้นนะครับ พร้อมกับมี volume เข้านะครับ แล้วก็มีสัญญาณ บวกจากตัว เอ็ม เอ ซี ดี ด้วยนะครับ ก็ประเมินเนี่ยวันนี้เนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะไหลขึ้นต่อได้นะครับ ก็มองนะครับแนวต้านถัดไปอยู่ที่ หนึ่งจุดสามศูนย์ บาทนะครับ ส่วนแนวรับอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสาม บาท แล้วก็มีจุด stop loss อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หก บาทครับ สุดท้ายคือตัว Q House ครับ ก็แท่งเทียนนะครับก็ดีดขึ้นแรงนะครับ ขึ้นมาทดสอบตัวแนวต้าน เส้น สองร้อย วันนะครับ พร้อมกับมี volume เพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็บวกกับโมเมนตัมของตัว indicator ต่างๆเนี่ยที่ยังดีอยู่นะครับ ก็ลองจับจังหวะที่จะ follow buy ดูนะครับ ก็โดยมีแนวต้านระยะสั้นอยู่ที่ สองจุดหกสี่ บาทนะครับ ส่วนแนวรับวางไว้ที่ สองจุดสี่ศูนย์ บาท แล้วก็มีจุด cut loss ที่ สองจุดสามสอง บาทครับ
มาต่อกันที่ เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับกลยุทธ์การลงทุนระยะสั้นนะครับวันนี้เราก็แนะนำเก็งกำไรในฝั่งสถานะ long นะครับในตัว เอส ห้าสิบ เอ็ม สิบหก นะครับหากว่าดัชนีเนี่ยสามารถทะลุแนวต้านระยะสั้นที่บริเวณ แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด จุดนะครับโดยเราให้ระยะหวังผลแถวบริเวณแนวต้านถัดไปที่ เก้าร้อยเจ็ด จุดครับส่วนกลยุทธ์การลงทุนระยะกลางนะครับสำหรับนักลงทุนระยะกลางฝ่ายวิจัยก็ยังคงคำแนะนำถือสถานะ long ในตัว เอส ห้าสิบ เอ็ม สิบหก นะครับโดยให้แนวรับแนวต้านระยะกลางที่ แปดร้อยหกสิบเจ็ดถึงเก้าร้อยเจ็ด จุดครับ แล้วก็มาต่อกันที่ในตัว Earning Preview นะครับของตัว ดี แท็ก นะครับก็ทิศทางผลประกอบการของ ดี แท็ก นะครับก็ยังคงมีแนวโน้มชะลอตัวนะครับโดยเราคาดรายได้จากการดำเนินงานในไตรมาสหนึ่งเนี่ย ที่ระดับ สองจุดสอง หมื่นล้านบาทนะครับลดลง สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว แล้วก็ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ Year on Year นะครับจากรายได้จากการให้บริการที่ไม่รวมค่า ไอ ซี นะครับที่ทรงตัวจากไตรมาสก่อนนะครับลดลง ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว แล้วก็ลดลง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ Year on Year นะครับขณะที่รายได้จากการขายเครื่องและอุปกรณ์นะครับปรับตัวลงแรงนะครับลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว นะครับจากการขายเครื่องและอุปกรณ์ที่มีฐานสูง จากไตรมาสก่อนนะครับแล้วก็ยังคงทรงตัวเมื่อเทียบกับงวดเดียวกันของปีก่อน ขณะที่ตัว Handset Margin เองนะครับแล้วก็ตัว Regulatory Cost นะครับก็ยังคงรักษาระดับได้ใกล้เคียงกับไตรมาสก่อนนะครับในส่วนของตัว เอส จี แอนด์ เอ นะครับคาดว่าจะปรับตัวลดลง คิว ออน คิว ตาม Seasonal แล้วก็แต่ยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้น Year on Year นะครับตามค่าใช้จ่ายการตลาดที่เพิ่มสูงขึ้นตามภาวะการแข่งขันในตลาดนะครับฝ่ายวิจัยก็คาดกำไรสุทธิไตรมาสหนึ่งที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ด ล้านนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้น แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว แต่ว่าลดลงถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ หลังจาก แจ๊ส นะครับที่ไม่สามารถนำเงินค่าประมูลขึ้น เก้าร้อย ชุดที่หนึ่งเนี่ยมาชำระได้ตามกำหนดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาที่ผ่านมานะครับทำให้จำเป็นต้องมีการจัดประมูลใหม่นะครับเบื้องต้นกทค.ก็คาดว่าราคาเริ่มประมูล ทางทางกทค.เนี่ยจะใช้สมมติฐานราคาสุดท้ายนะครับที่ แจ๊ส ประมูลได้ที่ เจ็ดจุดห้า หมื่นล้านบาทนะครับอันนี้เป็นเบื้องต้นนะครับส่วน ลำดับต่อไปเนี่ยต้องรับฟังความคิดเห็น Public Hearing อีกทีหนึ่งนะครับว่าสรุปแล้วราคาราคาเริ่มต้นจริงๆจะอยู่ที่เท่าไหร่ แต่จากการที่กนค.แถลงล่าสุดก็คาดว่าจะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า หมื่นนะครับซึ่งทาง ดี แท็ก เองเนี่ยก็มองว่าราคาเริ่มต้นดังกล่าวเนี่ยก็สูงเกินไปนะครับซึ่งอาจเป็นไปได้ที่บริษัทเนี่ย จะไม่เข้าร่วมประมูลนะครับโดยการประมูลใหม่เนี่ยบริษัทก็คาดว่าน่าจะใช้ตามเงื่อนไขเดิมก็คือ หนึ่งจุดหก หมื่นล้านบาทนะครับเป็นราคาตั้งต้นเดิมนะครับจากการครั้งแรกที่เริ่มประมูลกันนะครับ ซึ่งบริษัทก็คาดว่า เงื่อนไข ไอ้ที่ เจ็ดจุดห้า หมื่นล้านบาทเนี่ย ราคามันสูงเกินจริงเนื่องจากว่ามี demand เทียมจาก แจ๊ส ที่เข้ามานะครับก็คือเหมือนมีผู้แข่งขันทั้งหมดสี่รายแต่ถ้าประมูลครั้งใหม่เนี่ยผู้แข่งขันรายที่สี่เนี่ยไม่มีแล้วเขาก็คาดว่าเอ้ยราคา เจ็ดจุดห้า หมื่นเนี่ยมันแพงเกินไปหรือเปล่าคือ เจ็ดจุดห้า หมื่นที่เขาประมูลกันเนี่ยมันตั้งอยู่ในสมมติฐานที่ว่าไม่อยากให้ผู้เล่นรายใหม่เข้ามาในอุตสาหกรรมคือมันจะมี value ตรงนั้นอยู่ก็คือหลังจากที่ว่าไม่มีผู้เล่นรายใหม่เข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าเออราคามูลค่าที่แท้จริงของตัวคลื่นเนี่ยน่าจะ discount ลงมากว่าเดิมนะครับ ก็เราก็ยังคงประมาณการกำไรสุทธิปี ห้าเก้า นะครับที่ระดับ สี่จุดห้า พันล้านนะครับก็ยังปรับตัวลดลง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับราคาหุ้นในช่วงที่ผ่านมาก็ได้ปรับ ตัวขึ้นนะครับตอบรับ sentiment เชิงบวกจากการที่ แจ๊ส เนี่ยไม่สามารถเข้าสู่อุตสาหกรรมได้นะครับจนเกินมูลค่าพื้นฐานของเราที่ สามสิบเจ็ด บาทนะครับประกอบกับผลประกอบการของบริษัทเองเนี่ยก็ยังมีทิศทางไม่ฟื้นตัวนะครับเราก็จึงคง เราจึงปรับคำแนะนำจากถือนะครับเป็นขายครับ
ครับก็ภาพรวม ตลาดในช่วงเช้าก็คงน่าจะได้รับผลบวกในเรื่องของทิศทางค่าเงินดอลลาร์ที่น่าจะเริ่มอ่อนค่า จากถ้อยแถลงของ นางเจเนเยเลนนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็น่าจะส่งผลบวกในแง่ของสินทรัพย์เสี่ยงอื่นประเภทอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทองคำสินค้าโภคภัณฑ์รวมถึงตลาดหุ้น emerging market ด้วยนะครับ ก็ภาพรวมๆวันนี้ตลาดหุ้นไทยก็ได้แรงหนุนในส่วนของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับของ ก็คงต้องเรียกว่าเป็นมาตรการกระตุ้นรอบสามนะครับ ซึ่ง ที ดี อาร์ ไอ ก็ประเมินว่ามาตรการชุดนี้มันน่าจะช่วยกระตุ้น จี ดี พี ได้ประมาณสัก ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เอาไปหักล้างกับ ในส่วนของภัยธรรมไอ้ภัยแล้งที่มันจะกระทบ จี ดี พี ประมาณสัก จุดห้า ครับ จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ทำให้ภาพรวมๆเนี่ย จี ดี พี โดยรวมเนี่ยก็ไม่ไม่ถูกกระทบมากนักนะครับ ในส่วนของ กรอบดัชนีเองก็วันสองวันที่ผ่านมาจะเห็นว่ามันก็จะแกว่งตัวอยู่ตรงนี้หลุด หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ มาแต่ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ นะครับในช่วงสั้นเนี่ยก็คาดว่าทิศทางจากปริมาณการซื้อขายที่มันมันหดตัวลงนะครับฝรั่งก็ไม่ได้ซื้อเยอะอะไรมากมายนะครับก็คาดว่าดัชนีก็คงจะแกว่งตัวในกรอบแคบๆอย่างที่คุณมีนาบอกก็คงแถวๆแนวรับก็คงอาจจะดูว่าหนึ่งสามแปดห้าแต่แถวๆ หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ยถ้าปริมาณวอลุ่มมันไม่เข้าปริมาณการซื้อขายแล้วฝรั่งไม่ได้ซื้อเพิ่มเนี่ยก็คิดว่าแถวนั้นน่ะดัชนีอาจจะยังยังผ่านยากก็คงต้องเล่นเก็งกำไรในช่วงสั้นๆไปก่อนก็อาจจะดูในกลุ่มท่องเที่ยวที่ได้ประโยชน์ตรงแล้วก็กลุ่มรับเหมาโดยเฉพาะงานรถไฟฟ้าเนี่ยกลุ่ม รับเหมาที่ทำฐานรากเนี่ยทำก่อนรับตังก่อนนะครับเซฟโก้ไพลอนก็เป็นสองตัวที่น่าสนใจ นะครับในส่วนของ Apple Daily ประจำวันนี้ก็ขอจบรายงานเท่านี้นะครับก็ติดตามได้ใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ